ไม่ค่ะ
นะครับ Inside Asia นี่เรามาอัปเดตเรื่องของคู่นี้ดีกว่า
ครับ
ซึ่งดังมากๆนะครับ ระหว่างคุณเจโชนะครับ
ครับ
แล้วก็
โอ้โห
แฟนสาวของเขา
เออแต่งงานกันไปแล้วนี่
ฮันนาใช่ตอนนี้มีข่าวมาว่าภรรยาคนสวยของเขาเนี่ยท้อง
อ๋อโอเคสองวันแล้วท้องแล้วเร็วมากเลย
<laughs> ยังยังเขาแต่งกันมานานแล้วเป็นเดือนแล้วนะครับผมสองวันก็เร็วไป
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
งั้นวันนี้
ครับ
เราก็เลยจะมาอัปเดตกันว่าเธอเนี่ยท้องจริงๆหรือเปล่าครับ
ครับ
Hannah Quinlivan นะครับภรรยาคนสวยของเจโชนะครับก็เป็นคนดังสาวคนล่าสุดต่อจากนักร้องสาวกงเอินน่าจากฝั่งจีนเนี่ยที่ตกเป็นข่าวลือนะครับว่ากำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่ในขณะนี้ครับโดยเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยฮันนานะครับได้ไปร่วมงานสัปดาห์แฟชั่นวีคนะครับที่นิวยอร์กแต่ว่าอยู่ๆเธอเนี่ยก็มีการหน้ามืดแล้วก็เป็นลมล้มพับลงไปอย่างรวดเร็วก็หลังที่เธอล้มพับไปเนี่ยก็คือที่หลังเวทีเดินแบบส่งผลให้หลายคนนะครับสงสัยว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่หรือเปล่าครับ โดยก่อนหน้านี้ครับฮานาเนี่ยเคยถูกสื่อในฮ่องกงถามว่าเธอได้วางแผนที่จะมีลูกเร็วๆนี้หรือเปล่า ซึ่งเธอก็ตอบสั้นๆนะครับว่าเร็วๆนี้ นอกจากนี้ครับเจโชก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ด้วย ว่าเขาเนี่ยอยากจะมีลูกทั้งหมดเนี่ยห้าคนโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับทางเอเจนต์เนี่ยของฮานาเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของเธอแล้ว โดยก็ยืนยันนะครับว่าภรรยาสาวสวยคนนี้ของเจโชก็ไม่ได้ตั้งท้องแต่อย่างใด และจริงๆแล้วนะครับเธอก็ไม่ได้เป็นลมนะครับแต่ว่าเธอแค่หน้ามืดเฉยๆเพราะฮานาเอ่อเพราะฮานานะครับแค่รู้สึกว่ามึนหัวกับอากาศที่หนาวเหน็บในในนิวยอร์กซึ่งเธอก็จะมีอาการอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับก็คือ jet lag ด้วยครับ
อืม ส่วน
你们小心。
现场工作人员。
สวยขนาดนี้ ผมก็อยากมีห้าคนเหมือนกัน
อ๋อมิน่าผมหนาวคุณอยากมีลูกป่ะกับแฟนคนนี้คุณบอกไม่อยากมีเลย
ครับผม ไม่เอาไม่เอา เรื่องหลังไมค์เราไม่คุยกันเราไม่เอาออกหน้าสื่อ